สวัสดีครับผู้ที่รักในพระคริสต์ ทุกท่านนะครับ พระเยซูเสด็จมาเพื่อช่วยไม่ใช่เพื่อมาพิพากษา มาช่วยโลกนี้มาไถ่บาปชีวิตของคนเราทุกทุกคนนะครับ หลายคนมอง พระเจ้าด้วยความกลัวคิดว่าพระเจ้า ทรงจะมาพิพากษาแต่พระคัมภีร์สำแดงความจริงงดงามว่า พระเจ้าทรง ส่งพระเยซูมาเข้ามาในโลกนี้ไม่ใช่มาเพื่อ ประณามมนุษย์แต่มาเพื่อในการแห่งความรอดความรักและชีวิตนิรันดร์ก็คือความหวังนิรันดร์ในข้อพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อพิพากษาโลกแต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นในยอห์นบทที่3ข้อ17มีอยู่3หัวข้อด้วยกัน 1. หัวใจของพระเจ้าคือความรอดไม่ใช่การลงโทษ พระคัมภีร์ข้อนี้ยืนยันชัดเจนว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือการช่วยมนุษย์ให้รอดจากบาปพระองค์ทรงมองเห็นความอ่อนแอและ ความหลงหายของมนุษย์และทรงตอบสนองด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 2. พระเยซูคริสต์ก็คือประตูแห่งความหวังสำหรับทุกคน ความรอดไม่ใช่จำกัดอยู่ที่ คนดีหรือคนสมบูรณ์แบบ แต่เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่ยอมรับพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงนำแสงสว่างเข้ามาในโลกเพื่อดึงผู้คนออกจากความมืด ไปอยู่ในความสว่าง ไปอยู่ในความหรือว่าคนสิ้นหวัง 3 ก็คือการตอบสนองของมนุษย์ กำหนดทิศทางของชีวิตนิรันดร์แม้นพระเยซูจะเสด็จมาเพื่อช่วยแต่มนุษย์ต้องเลือกตอบสนองด้วยความเชื่อเมื่อเรายอมรับว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยให้รอดแล้วชีวิตเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเต็มไปด้วยความหมายอันใหม่ เสมอ คือพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระผู้ไถ่ในชีวิตของเราเราจะมาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบพระคุณสำหรับความรักและความเมตตาอันยิ่งใหญ่ที่ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกเพื่อช่วยให้ทุกคนได้รอดโปรดเปิดหูตาใจของข้าพระองค์ทั้งหลายให้เข้ามา ด้วยใจถ่อมด้วยพระคุณของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตอบสนองต่อการความรักของพระองค์ แล้วก็ขอฤทธิเดชขอสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่จะ ปลดปล่อยผู้คนมากมายที่ยังไม่ได้รับความรอดอีกมากมาย และขอทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นกระบอกเสียงไปยังคนอีกมากมาย เพื่อให้เขาได้รับความรอด เพื่อเขาได้รู้จักพระเยซู เพื่อเขาที่จะได้กลับใจมาหาพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำทางลูกในวันคริสต์มาสนี้ ขออวยพระพร ลูกแล้วก็ขอเจิมชีวิตของลูกใหม่ในทางของพระองค์ และอวยพระพรกิจการงานของพี่น้องที่ได้ยินได้ฟัง ได้รับการเติมเต็มได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้า ขอบคุณพระองค์จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ